ไป มาเม็ดมาเม็ดไว้ไว้ ดีเก
กีฬา
ขวาเอมองตาขวา ขวา ขวา
มาชมมวยคู่ที่สี่ ทีทีแดง ไอเสือน้ำเงินเตะขวาต่อยขวาไอเสือ ไอเสือบุกแล้วเว้ยเฮ้ย เอาละไอเสือ ไอเสือ ไอเสือมือลือชัยแข้งขวาต่อยซ้ายซ้าย เอาทีที ทีทีสิทธิ์คู่ทองต่อยขวา เอาแล้วคู่นี้ แข้งขวาทีที อะไรหรอกไอเสือทีบ ไอเสือทีบเอา ต่อยขวาทีทีเสียบแข้งเสียบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะตกเชือกจะตกเชือกพ่อทีทีจะตกเชือก เอาเลยไอเสือยังไงโดนเข่าต่อยขวาไม่โดน แข้งขวาต่อยซ้ายขวาทีทีเสียบเอาไอเสือโดนมัด ต่อยขวาเสียบเอา ทีทีไอเสือ ไอเสือเอายังไงเสือ ไอเสือไอเสือ เอายังไงเร็ว ไอเสือเอายังไงเสือ เอาทีที หลอกหลอกเอายังไงทีที ไอเสือเตะขวาไม่โดน ต่อยขวาแข้งขวา ฟันศอกเอา โอ้ยโอ้ยยก กรรมการบอกนับเข้ามุมเข้ามุม เอายังไงไอเสือ แหวบ่แหวแหวอยู่อ่ะยังแหวครับยังไหว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มากลางเวที เอาละไอเสือโดนแล้ว ไอเสือ แทงขวาไปอย่าก้มไอเสืออย่าก้ม โอ้ กองเยอะครับเอานอนเอานอนพี่เลี้ยง หงายท้องหงายท้องขึ้นกดท้องกดท้องน้ำลาดกดท้อง มันโดนอะไรเหรอ โดนเข่าวิ่งไปเจอตอครับ ชนะไปครับโอ้โห ที
คู่เอกคู่ปิดท้ายครับคืนนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ เอายังไง กีตาร์ฝ่ายน้ำเงิน เต็มที่เลยลูกคู่เอกปิดท้ายจะให้เสียชื่อเสียงมา อัดให้เต็มที่ ไม่ต้องรอแล้ว3 ยก ใส่เต็มที่เลย น็อกได้น็อก เพชรเก้ากำลังเดินเข้าหาฝ่ายแดง เตะขวาเอาเลยลูกเอา ชกให้สนุก แข้งซ้ายเพชรเก้า กีตาร์เอายังไงกีตาร์ฝ่ายน้ำเงินเตะขาเคยชนะมา เตะก้านคอ วันนั้น เพชรเก้ากำลังพลาดครับโดนเตะก้านคอน็อกยกที่2ที่นี่แหละครับมา เอาเฮ้ย โอ้โหเล่นกันหนักๆนะครับคู่นี้70 โล เอาเลยครับ3 ยกคนละทีเอา มาต้องอย่างนี้เอา ใส่กันเข้าไปใส่กันเข้าไปเอา ใครจะโดนของใคร กีตาร์บอกไม่เป็นไรเว้ย เตะได้เตะมา เอาออกพุ่นเลย เตะขาพับในเพชรเก้ากระลัด กีตาร์เอาอย่างกีตาร์ไม่ต้องดูชัดดูเชิงแล้วเคยเจอกันมาแล้วเอา อย่าไปดูอะไรกันนักหนาออกอาวุธเลย มา เอา กีตาร์เดินเข้าหาโดนหมัดขวาเตะขา เฮ้ย นับหรือไม่นับกรรมการนับครับ โดนเตะไปคาง โอ้ย โดนครับโดน เอานอนดีๆนอนดีๆโดนปลายคางครับ ภาพรีเพลย์หน่อยโดนไหม